ครับวันนี้ครัวเที่ยวตามใจกำลังจะทำเมนูข้าวผัดไข่นะฮะ วัตถุดิบหลักๆเราก็จะมีต้นหอมซอยนะครับ กระเทียม สับนะฮะหรือใครจะทุบเอาก็ได้ ก็มี หอมใหญ่นะครับ มีไข่ มีต้นหอมไว้สำหรับแกล้มนะฮะแล้วก็ มีข้าวเย็นนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการผัดกันนะฮะ ซีอิ๊วขาวนะครับปรุงรส มันจะได้ไม่ ข้าวจะได้ร่วนผัดง่ายนะฮะ หอมหัวใหญ่นะฮะ ข้าวผัดเป็นเมนูง่ายๆเมนูบ้านๆนะครับ ตามด้วยน้ำตาลนะครับ ซอสปรุงรสฝาเขียวเล็กน้อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะใส่ต้นหอมปิดท้ายแล้วก็ปิดไฟเลยนะครับ ใส่ต้นหอมปิดท้ายนะฮะ โดยปิดแก๊สแล้วเราก็ทำการคลุกให้เข้ากันแล้วก็จะเก็บไว้โรยหน้าเพื่อความสวยงามนะ โอเคนะครับไปชมกันในจาน ครับนี่ก็เป็นข้าวผัดไข่สูตรครัวเที่ยวตามใจนะฮะพอดีเสียงฝนอาจจะดังนิดนึงนะฝนตกนะครับลองไปทำทานกันดูทำไม่ยากนะฮะ คลิปโดนใจอย่าลืมกดติดตามเที่ยวตามใจ .com ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ